เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจออีกแล้วใครวะเนี่ยรอบนี้เฮ้ยเขาตัวเล็กลงนึกว่าแม่ใหญ่ตกใจหมดเลย โอ้ย what the hell what is this bro ขอขอกล้ามตูดหน่อย
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
<laughs> อะไรวะ
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นใครแต่งเป็น Skibidi เลย
พูดเถอะ
เศร้า
แต่งเป็นอะไรนะ แต่งเป็นอะไรนะ
อยากเล่นกับ Skibidi Toilet
<laughs> โอเคโอ้ยมีเป็ดด้วยแหละ เป็ดหรือห่านวะน่ะโอ้ย น่ารัก ไปไหนแล้ว อะไรวะ
แป๊บนึงนะ
ดีครับพี่
โอ้โห พวกเอ็งจะใช้โปรแกรมดัดเสียงกันทำไมวะ โอ้ไดโนเสาร์
Oh my god.
อยู่กับหมาดีกว่า อุ่นกว่าเยอะ ขึ้นมา now ขโมยเลย ขโมยแมว หมา
ใครใครไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะ
เนี่ยหมา หมาพาซิ่ง
เฮ้ยรถอะไรโดดขึ้นได้ด้วยอ่ะ
หมาพาแว้นหมาพาแว้น
โอ้ยแป๊บนึงนะ
โอ้ยใครตำส้มตำ
พริกอยู่
ว่าแต่ใครเจ้าของแมวครับเนี่ย
ไม่เราไม่มีเจ้าของ
อ้าวแล้วคนที่อุ้มแมวเมื่อกี้คือใคร
ใครไม่รู้เขาอยากอุ้มเราเราก็ให้ขึ้นอ่ะ
อ้าว ให้เขาอุ้ม ได้ไง แล้วฉันจะเอาไปไว้ที่ไหน
A few moments later.
โอ้ย What the hell โอ้ยคนดูแม่ใหญ่ ขอดูหน้าแม่ใหญ่หน่อยดิ <laughs> โอ้ยแม่ใหญ่ อุ้ยแมวน้ำแม่งแบบเหมือนตัวจะระเบิดตลอดเวลาคนดู ดูดิท้องมันป่องมาก เดินตามเลย หมุนด้วยเอาหมุนด้วยอะหมุนตาม โอ้ย น่ารัก <laughs> น่าน่ารักใช่ไหมล่ะ
น่ารักเลยวะรับได้
เราไม่ได้
ไอ้น้องน่ารักมากเลย
เมียวเมียว
ได้เห็นไหมน่ารักกันไหม
โอ้ยแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่ ชื่ออาวีเทพซ่าหนึ่งสองสาม อุ้ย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  อุ้ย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 เห็นของดีกว่า ไปดูของดีดีกว่า ไปดูของดีดีกว่า ผมเห็นอะไรไม่รู้แหละ ผมเห็นอะไรไม่รู้โอ้ยเซ็กซี่จังเลยอ้ายอ้ายเต้นด้วย นี่ <laughs> ว้าว Amazing นะเฮ้ย Roblox มันแต่งได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ ดูดิ มีโชว์แบบ มีลงมีล่องด้วย What the hell นี่กัน เดี๋ยว YouTube แบนอันนี้ YouTube แบนแน่นอน แต่งโหดเกิน
ส่วนใหญ่ผมเข้ามาเป็นลาอุ่น
ไม่มีหรอกลาอุ่นอะมีแต่เกะ
โอ้ย ไอโกโจ ไอเกโจ
โอ้ย เอาแล้วล่าสุดโกโจกูกลายเป็นเกะแล้ว คุณดูเห็นตรงนู้นปะ เฮ้ยคิดว่าไงวะคุณดูเดี๋ยวเดี๋ยว ล่องหนยิงแม่งเลยไหม มั่นไส้ว่ะคนแม่งเยอะว่ะเอาเลยไหม โบะ
ใครเอาปืนนี้มาไม่ไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลยไปแล้วบิด
โอ้ยเฉยเลยใครเอาปืนนี้มาเนี่ย
เดี๋ยวเราโดนไปด้วยเขากลัว
แล้วใครมันเปิดไอ้นั่นวะ อย่า ฮะ หาหา อย่า เฮ้ยมันยังไม่รีตัวเลยคุณดู อ๋อ
อ๋อเหรอ เหรอวะ
เฮ้ยคุณว่าผมจะเอาใครดี เหมือนหล่อหัวแดง เฮีย หายายหายายแค่นี้ก็หากูไม่เจอหรอก โอ้ยมันก็ไปไกลโพดกูไม่ได้อยู่นั้นเพื่อนฉันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงหินเดินหน้ากูทั่วแมปเลยอ่ะชาตินี้ก็หาผมเจออ่ะ ว่าหาผมใหญ่เลยอ่ะโอ้โหโหลงทุนคักโอ้โห โห เฮ้ยเอาแม่งเลยไหมหลอกหลอนไหมหลอกหลอน เหมือนหล่อหัวแดง หาไม่เจอวะ ทำไงดีวะ เดินหาใหญ่เลยเฮ้ย หัวแดงเหมือนหล่ออ่ะ <laughs> เออ ช่วยกัน เฮ้ยเอาบ้านนี้ดีกว่าเออบ้านนี้นะบ้านนี้เนียน เอาลองนะ หัวแดงน่ารักตะมุตะมิ
What the heck?
สล็อตเหรอ
หืมเฮียเขาเขามองผมเป็นสล็อตคนดู ผมคือหมาป่าเดียวดายมองพระจันทร์เต็มดวง โอ้ยหนุ่มเทสดีเย็ดเข้ ยังคือ แล้วตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ กับสาวเทสดี เฮ้ยโลมาอีกแล้ว เจออีกแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายครับ
ขอให้พี่เป็นคนดังนะครับ ผมติดตามพี่แล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้เขาเป็นผู้หญิงปะนี่
เอาผู้ชาย
พี่เขาไปแล้ว
ฉันก็ไม่รู้
พี่ตูดมีเสน่ห์ผมไปแล้ว
ตูดมีเสน่ห์
แค่นี้มันคือตัวอะไรอ่ะ
หมู
ช่องอ่า
คนดูดูหน้าหนูดิ
K E
มันกำลังมันกำลังมองหน้าคนดูอยู่ หมูน่ากลัวมากเลยครับหนูหนูหนูนะไม่ใช่หมูคนดู ฟังใหม่ ดูดิ มันมองแบบ เครียดแค้น แบบ มึงบังอาจมันทำร้ายกู มึงไม่รอดแน่เอ้า เจออีกแล้ว เฮ้ย แต่งตัวสวยว่ะศาสตร์ขึ้นไปไงวะ ดูแป๊บ เฮ้ย อย่าขึ้นไปอ่ะ โอ้ อืมถอดวิญญาณไปดูก็ได้ เยสโมเดลสุดโหดเลย เฮ้ย มันตัวละครคุ้นๆนะมันมาจากเรื่องอะไรวะ คนดูคิดว่าคุ้นไหม เหมือนผมเคยเห็นตัวละครนี้มาจากอนิเมะเรื่องนึงนะ อืม มันคือเรื่องอะไรนะ เหมือนจะลืมเลยแฮะ อ๋ออ๋อเออเออ Overlord Overlord เออโอ้เซ็กซี่มากเลยครับไอ Overlord Roblox เดี๋ยวจะเชื่อ <laughs> เจอไม่ใหญ่เยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายนะครับบ่ายหนึ่งนะคนดู ซึ่งบ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่เขากำลังเรียนกันอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยมีคนเล่นอยู่ประมาณร้อยกว่าคนนะ ถือว่าเยอะนะครับสำหรับ map ไทยนะร้อยกว่าคนนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาล่ะทุกคนก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกัน ใครไม่กดไลค์เป็น